FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์บริษัทปฐมกาลจำกัด ออกอากาศจากเลขที่ 41
เชื่อ ใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เราก็เขียนบทความทุกวันและวันนี้ก็พูดถึงเรื่อง BEC ภาค 2 พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าพูดเรื่องการพิพากษาครั้งสุดท้ายว่า พระองค์จะมานั่งบัลลังก์ บรรดาประชาชาติมาชุมนุมกัน พระองค์แยกเขาออกเป็นสองพวก คือพวกที่เอาตัวรอดและพวกที่พินาศนิรันดร เมื่อทั้งสองพวกถามว่าพระองค์ใช้อะไรตัดสิน พระองค์จึงตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านทำสิ่งใดต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเรา ตรงกันข้าม ถ้าหากเราละเลยเนี่ยนะ ละเลยต่อผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดของ เราคนใดคนหนึ่ง เราก็ละเลยต่อองค์พระเยซูเจ้าด้วย พี่น้องครับในโลกนี้เราทุกคนเป็นผู้เดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าพระเจ้าของเรามาสอนเราให้เดินทางไปสวรรค์ พระองค์ตรัสว่า เราต้องรักพระเจ้าสุดดวงใจสุดวิญญาณสุดความสามารถ และต้องรักคนอื่นเหมือนพระเจ้ารักเรา นี่หมายความว่า ยิ่งเรารักพระเจ้ามากเราก็ยิ่งรักคนอื่นมากด้วย คนอื่นในที่นี้หมายถึงทุกคน เป็นต้นคนยากจนคนขัดสนคนมีปัญหาทั้งกายและวิญญาณ คนถูกทอดทิ้งคนขาดคนดูแลเอาใจใส่ ในโลกนี้เรากำลังประสบ ในเวลานี้นะครับ โลกของเรากำลังประสบปัญหาเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติ จากอากาศร้อน พายุหมุน ฝนตกแรง จนน้ำท่วม แผ่นดินไหว และอื่นๆนอกจากภัยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เรากำลังเผชิญปัญหาหนักที่เราไม่เคยคาดคอยมาก่อนคือ สมาชิกครอบครัวไม่ดูแลกันเลย ในหลายประเทศคู่แต่งงานก็ไม่ต้องการลูก ดังนั้นเมื่อแก่ชราแล้วก็ขาดลูกหลานช่วยเหลือ สังคมที่เขาสังกัดก็เมิน ถือว่าธุระไม่ใช่ ทำให้คนเคราะห์ร้ายต้องดำเนินชีวิตโดดเดี่ยว ไร้ความรักจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทุกวัน และในทุกประเทศ เราเห็นข่าวน่าเศร้าเรื่องคนชราหรือคนเคราะห์ร้ายถูกทอดทิ้ง เขาอยู่คนเดียว และตายคนเดียว หลายครั้ง ตัดสินใจปลิดชีวิตตนเองจากการคิดสั้น เราเคยชื่นชอบคนญี่ปุ่นเจริญรุ่งเรืองมาก ก้าวหน้าในอุตสาหกรรมแทบทุกประเภท จนถึงเมื่อไม่นานมานี้เราก็ยังมักซื้อของที่ทำในประเทศญี่ปุ่นเพราะเห็นว่า มันทนดี ตั้งแต่รถราจนถึงเครื่องใช้ไม้สอย ปัจจุบันนี้คนญี่ปุ่นประสบปัญหาคือ ขายสินค้าน้อยลง เพราะสินค้าจีนถูกกว่า ดังนั้นรายได้ที่เคยได้เป็นกอบเป็นกำก็ลดน้อยถอยลง คนจึงเริ่มอพยพไปหางานทำนอกเขตของตนและปล่อยให้คนสูงอายุไว้ที่บ้าน โศกนาฏกรรมจึงเกิดขึ้นก็คือไม่มีคนดูแล พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่มีเงินเข้า ไม่มีเงินเสียภาษีบ้าน ไม่มีเงินค่าอาหารค่ารักษาโรคและอื่นๆพวกเขาก็พากันทิ้งบ้าน และยอมเป็นคนจรจัด เมื่อตายแล้วถ้ามีลูกหลานก็มาเผาศพให้ แต่ต้องรอคิวหลายวันเพราะคนตายมีมากมายจนล้นเมรุเผาศพ เป็นสังคมที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อประสบปัญหาดังนี้คนญี่ปุ่นส่วนน้อยที่นับถือศาสนาคาทอลิก ศาสนาพุทธ ศาสนาชินโต ก็พอยังมีที่พึ่งทางใจอยู่บ้าง มีองค์กรของศาสนาช่วยเหลือ ช่วงนี้คนชราหลายคนจงใจทำความผิด เพื่อจะได้เข้าคุก เพราะที่นั่นยังมีอาหาร มีเพื่อน มีคนดูแลสุขภาพให้บ้าง คนญี่ปุ่นหลายคนไม่ออกจากคุกแล้วเคว้งคว้างก็เลือกทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อมีโอกาสเข้าคุกอีก ระเบิดเวลาในสถานการณ์แบบนี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับชนทุกประเทศเลยนะครับพี่น้อง เรามองเห็นความหายนะคืบคลานมาในสังคมเร็วมาก เป็นต้นในประเทศไทยของเรา ดังนั้นในฐานะคริสตชนเราต้องเริ่มสำเนียกเรื่องประชากรไทย ว่าคู่แต่งงานต้องให้กำเนิดบุตรอย่างน้อย 2-3 คนเพื่อสืบสานต่องานของพระเจ้าในโลก และช่วยเหลือพ่อแม่ในยามชรา และอีกประการหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีกลุ่ม BC หรือวิถีชุมชนวัด เพื่อให้พระเจ้าเดินไปกับเรา ในทุกวัย ในทุกสภาพของชีวิต พระองค์ มาเพื่อให้กำลังใจเราในความทุกข์ยากลำบาก อีกทั้งเราเองก็ให้ความช่วยเหลือกันฉันพี่น้อง ดังนี้ เราก็จะไม่เห็นใครถูกทอดทิ้ง องค์พระเยซูเจ้าตรัสกับเราในวันนี้อีกว่า สิ่งใดๆที่ท่านทำต่อผู้ต่ำด้อย สิ่งใดๆที่ท่านทำต่อผู้ต่ำต้อยก็กระทำต่อตัวเราเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดย
ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ใน พระองค์
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์